สวัสดีครับมาพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ นิวไดร์ฟ ของร้านตัวพี่พงศ์ประจำวันเสาร์ที่
27
เดือนกันยายน
วันเสาร์
ใช่วันเสาร์
เออก็วันเสาร์
ขอบคุณนะครับ มีประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ทาง Shopee เรานะครับก็คือโดนทำโทษว่าลงการ์ตูนเรื่องท่ารักสังเวียนเถื่อนทำให้ร้านหนึ่งโดนจำกัด
บอกเรื่องส่งฟรีกับของกลับวันที่เท่าไหร่ตุลาอะไรยังไง
โดนจำกัดไปเดี๋ยวโค้ดส่งฟรีจะกลับมาวันที่ประมาณวันที่5ตุลานะครับแล้วตอนนี้เราได้การเปิดร้าน2แล้วเดี๋ยวดูลิงก์ร้านที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะครับส่วนแมทชิ่ง ND เรามาเริ่มกันเลยนะครับจะลืมไปดูที่
ไปดูที่ร้านสอง
ต่อเต๋า
ดูที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
ร้าน2ดูที่
รอก่อน
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับพี่
ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ
ยังไม่เห็นหน้าคนแข่งกันเลย
ทีนี้
อ๋อเออ
ดูคนแข่งกันดีกว่า
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โชคเล่น
โชคมาอีกแล้วสตาร์ดราก้อนเวิลด์
โชคชัยมี
Star Dragon World นะครับ
บัดดี้เป็นแจ็คไนฟ์
สตาร์สมองบวมข้างหลังก็บอกมา ส่วนฝั่งนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก้องครับ
กล้องครับ
ก้องเล่น
เหมือนเดิมครับ
12นักษัตรที่รักนะครับ
นะครับ
เล่นเอาไหม
เล่นอัลเฟด
วันนี้มีแข่ง seed player นะครับ เรื่องผลการแข่งนัดนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่อง seed คือทาง กล้องไปไม่ได้แน่นอนแล้ว
ไม่สะดวกไป
ครับผมไม่ไป
ใช่ไหม ก็เลยโชคจะเป็นคนที่ได้ไปเป็นตัวแทนร้านนะครับ
เป็น auto win
ไม่ อันนั้น
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
คือคุณได้สิทธิ์ไงแต่ว่า
อ่า
วันนี้ใครจะชนะ
ชนะหรือเปล่าไอ
อ่า
อ่า
เรามาดูกัน
สไตล์อย่างนั้นน่ะ
ถ้าชนะก็คือได้อะถ้าแพ้ก็คือได้อยู่ดี
เออ เออ
อันนี้ก็แค่มาเล่นให้ดู
มีค่าเท่ากันแค่มาเล่นเฉย
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันทำกินไม่ได้
กระดาษ
กินไม่ได้แต่เคี้ยวได้
แต่เท่ ฮะเคี้ยวไง
ลองเอาการ์ดเข้ามากัด
ๆจุบจับจุบจับจุบจับ
อยาอยาอยา
แสดงว่าเขาเอายางรัดถุงแกงมากัดเล่นแน่เลยคนนี้
โอ้โห
ไม่ได้กัด
ทำยังไงอะพี่โคตรขมเลยโคตรขมเลย
ไม่ได้กัด ไม่ได้กัดแต่มัดไว้แน่นเกิน
ไม่เคยกินเลยแกะสลัดแล้วยางมันตกไม่รู้อะกินเข้าไปเลย
โอ้ยอร่อยเลยนะ
โอเล่เลย
ผมขออนุญาตไม่ใส่สองคุมนะครับ แต่ว่า
ผมเป็นยุ่นนะ
โอเค
ผมดูแลดี
สู้กันโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์อะไรเอา
แต่ว่าน้ำมัน
ฟับ
เล่นให้ดีที่สุด
ให้ขโมยเหรอนั่นเด็กกูนะ
เข้าเลยครับ
ผมก็พูดไปกันแหละ
จั่ว
อะไรเนี่ยสุดหล่อทำไรอะ ไม่บอก
ชาร์จชาร์จจั่ว
แต่กันแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เนาะคิดเหมือนกันเลย
นะถือปืน10 ใบไว้เนี่ย
นี่แตกเล็กแล้วใช่ไหม
แต่แล้วครับ
ทำไมหน้ามันเหมือนกัน
ผมเสร็จแล้วครับ
จะบอกตอง สาม
ยิ่งกว่าตองอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเกิน5ใบไม่ได้เราไปวันที่5อยู่ตรงนี้
นั่งคุยอะไรกันวะ
แบทเทิลครับเอาอย่างไร
battle เลยเหรอรีบจัง
ไม่
ตี
ใส่กา
สูตรคีย์แล้วจบเถอะ
น่าเราเลิกพูดเล่นกันแล้วเราได้เวลาใช้ของจริงแล้ว
ขอนี้ ขอนี้
โล่งแล้ว
ขอทับ
รู้สึกดี
ฮะ
ชอบจังเลย
หนึ่งเกตเอามาหนึ่งใบ
มีที่เล่นเพิ่มแล้ว
เข้าสู่แล้วก็บัดดี้กิฟ โอ้ยมึงใครเนี่ยไม่ใช่
เอาตัวมาตั้งพี่บองเอาตัวตั้ง
ไม่เลย
อ่ะสอง
ใจเย็นใจเย็นแล้วก็ กิฟหนึ่ง
ครับผมยึดช่องละ
จ่ายหนึ่งเลือด
ครับ
เปิดท็อป3
ครับ
เฮ้ย
มันเอา ใบลงดอก
ได้ดูด้วย
ครับ
ที่เหลือเลี้ยงใต้กล่อง
ครับ
ถ้าเป็นมอนสเตอร์ชาร์จ2
เปิดสาม
เกต
ครับผม
เปิดสามจั่วเกินจัด
ใครได้ดูบ้างครับ
ใครดูบ้างครับ
กลับไปดูได้ครับเอาคลิปล่าสุดเข้าสู่
ไหนมือไหนจั่ว
ไม่
จั่วเกินจัดตัดแขนทิ้ง
จั่วการ์ดสองใบอ่ะหนึ่งสอง
สอง
คอไหน
สอง
เรียบร้อยจัด
เฮ้ยเอ้ยเอางั้น
นี่จั่วเกิน
เออลองไหมลองไหม
เอางั้นตัดแขนทิ้งไง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ผมว่าผมเสนอไปหลายรอบแล้วเรื่อง
จบเกิน
เนี่ยมันจับเด็กด้วยเนี่ย
ไม่ที่เสนอไม่ใช่ตาแทงอันนั้นนะไม่ใช่นะ
เอออ๋อใช่มันก็คล้ายๆกันแบบเบื่อไงผม
จะได้แบบแกก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
เออ
เบื่อผมก็ตัดทิ้งแม่งเลย
เออ
มือไหนตัดเอ้ยมือไหนโยนเกิน
มือไหนตัด
เข้าเกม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 
โอเค
จริงเปล่าเข้าเกมจริงไหม
ตีฮิตมีเทค
เกมอะไรดีพี่
ล็อกอิน
อาตีฮิเทค
โลจิน
เข้าเลย
เลือกเป็น
เข้าเกมอันนี้ไม่ใช่ RV
เกตไรอ่ะ
หนึ่งเกตเอาไลท์
ดึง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 
โอเค
ผมเข้ามั่ง
พานเทอร์
ดึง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 
เทิร์นจั่ว
ผมเข้ามั่งเลยโปเกมอน
อันนี้นี่เกมสะสมรูปภาพครับเนี่ย
โปเกมอนอยู่ไหนโอเคเราสรุปว่า
อยู่ไหน
เดี๋ยว
ครบ 5ใบได้เอ็กโซเดีย
เฮ้ย พี่บอลเฮ้ยพี่บอล
คุยกับ
อันนี้ของผมนะ
นี่ขอจิ้มตัวเอง
บัดดี้ขอได้ไง
อย่าเตะอย่าเตะนะ
ไม่บอก
ไม่บอกคร
เอัอมีระบุข้างใน
บ ผมไม่บอกหรอก
โกงไปเป้าโกงไปหรือเปล่าคุณน่ะ
ใช่ ผมจะ
โกงดีเรา
โกงจัดเลย
ไว้ตรงนู้นแล้วเดี๋ยว
งูเห็นจั่ว
บัดดี้ไปเน้น
เพราะว่ากลัวมีคนไปเตะ
งูลง
งูอะไรนะ
เห็นนักสัตว์จั่วอื่น
เอาเลย
นักสัตว์จริงเปล่านักสัตว์ปลอมมาดูดิ
อยากรู้ไหมล่ะ
เห็นเป็นมอน
เอออยากรู้ปะล่ะลิฟ
รีมูฟทำไมวะจั่วสอง
เฮ้ยสวยจังเลย
ทำไมจะแบบอยากมาฟัน lightsaber ผมอ่ะ
เฮ้ยสวยป่ะ
ไม่มีใครชนะผมได้แล้ว
อันนี้เป็นของแจกทีมท็อปโตใช่ไหมเนี่ย
ของใจใช่ครับ
ใช่ครับ
เยโด
ที่จริงได้มาสับอ่ะมีคนเอาไปหนึ่งคน
ใครอะ
คนชื่อว่า
นี่ทำอะไรได้
จวยหน่อย
ไอตัวนี้บอกว่าตี
เฮ้ย
จีโน่
มอนฮิตจะยิงหนึ่งเกต
เฮ้ยทำไม
อัด
โอเค
เอา
ถึงหรือเปล่า
เออทำไมทำไม
มา
แบท
ให้ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็
เทิร์น
ยังงงแงอยู่ไม่ได้ทำ
อะไรไหม
คิกะ
ให้อย่างละใบไง
อ๋ออย่างนั้น
ให้ใบละคน
อันหนึ่งเกต เคาน์เตอร์
แล้วก็
ดีเฟนส์3,000ทำไม
แบก
บุมบัมซัมเบ้
อุ้ย ไอ้นี่มันฉลาด
โอ้ยไอ้นี่มันรู้ ยืนเท่าไหร่
ยืน6,000
อุ้ย
ใช่เปล่าดูก่อน
เช็คระบบ
อ่ะ
ยืน6,000
ทีเดียว เลือด
ทีเดียว
ไอ้เนี่ยโชคแอบเปลี่ยนการ์ดหรอ
เฮ้ย
เออ
สองคี
โย่
สองคี
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ฟุต
งอสุด
มีอยู่นะ
มีสองสุด
อ่ะสู้ได้มา
สองคี
สองคี
ไม่วันนี้ไม่มา
หนึ่ง
เกลือแน่นอน
ไม่เกลือของดี
อันหนึ่งคี
ผ่าน
ข้อหนึ่งครับ
ตัวซ้ำหรือเปล่า
ซ้ำ
บอกแล้ว
จุ
ไปที่สอง
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตกใจไปถือว่า
ถึงกับปาทิ้งเลย
ซาจั่ว
ดีใจจัด
ไม่พอใจ
เราเข้าโฆษณาได้ไหม
เฮ้ย
เข้าสู่ช่วงโฆษณาร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เรา
ชุดหน้า
ดูดอกแป๊บ
เปิดร้านสองแล้วนะครับ
อ่ะร้านสอง
อ่า
ร้านร้านแรกอ่ะ
ก็คือ
ร้านแรกยังอยู่
เจ๊ก
อ๋อ
แต่ว่า
ร้านสาม
เฮ้ย
ร้านสองยังไม่มี
ใครพูดอะไรวะ
แพ้เสียงในหัว
ไม่ก็
พูดแบบว่าแบทเทิล
อย่าพูดนะ
ร้านสองเอาไว้เล่นการ์ดหรือ
อย่าพูดแบบนี้
แบทเทิล
เปล่าครับ
อยากจัดการไหมอยากแข่งการไหมร้านสองอ่ะ
ฮิตเทค ไม่มันต้อง
นะ
ร้านสองจะแข่งการไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าร้านสอง
โจมตีคู่แข่งฮิต
ในออนไลน์
โอเค
อ๋
ตายอ้าวตีไหน
อ่า
อ
ไม่มีจริงก็
ตีไหนตีไหน
ทีนี้
หลอก
อ่ะตี
ผ่านเทิร์น
นึกว่าไอ้นี่
โหลด
เพราะว่าร้านแรก
อุ้ยฟินิกไลท์
แล้วนกฟินิกซ์บินมาครับ
โดนไป
จังหวะนี้
ถ้ารักสังเวียนเถื่อน
อันนี้โกงนะ
โกงดีรออะไรอ่ะไม่โกงจะชนะเหรอ
การ์ตูน เขาก็เลยจำกัดสินค้า
ทำทุกอย่างอ่ะอู้หู
ช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวเดือนหน้า
ไม่โกงจะชนะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมายความว่ายังไง
อ่ะ
พูดเล่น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 
เข้าเกมครับจบยัง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
จบแล้วเดี๋ยวแพ้แล้ว
How much
เฮ้ยสักสี่หน่อยนิดนึง
How much
อะไรอะไร
อันไม้อันไม้อัน
แป๊บนึง
อะไรอะไรเราทำอะไร
ไม้อันไม้
มัชนี่ร้านเราก็มีนะครับ
ฮะตัวไหน
มัช
มัน
จำนวนประจนภัยในโลกเวทมนต์คนไร้กล้าม
อะไรอ่ะ
มัช
นะครับ
อ๋อ
เบิร์น
มัชเบอร์เน
มัน
แป๊บนึง
สนะครับผม
มันเล่
แป๊บนึง
จิ้มตัวเอง
ครับผม
ชื่อเรื่องก็ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามครับ
อ้าวแต่ตัวเองว่าชื่อมัชเบอร์เนส
เออ นัดเบอร์นี้ไง
แล้วมันไร้กล้ามได้ไง
ฮะ
มีมูฟปะ
ไม่มีมุก
แล้วหมายว่าไร้กล้าม
อะไรมันพลังกล้ามพลังกล้าม
เมื่อกี้บอก พลังกล้าม
อือฮึ
เป็นคนไร้เวท
มินตันโจสาม
แล้วเขาใช้
พูดได้ไหมใช้ไม้กระสิทธิ์เหมือนกันนะเขาใช้ไม้กระสิทธิ์เหมือนกันนะเขาเล่นไปเขา
ตันช่วยด้วย วัน
เฟี้ยง
มีนะ
ทู
โอ้ยเฟี้ยง
โฟโฟ
ชาร์จสองฮิว
โอ
แล้วก็
เพียง
้ย
เข้าสู่เกมโอ้ยคุณคุยกัน
อุ้ยนี่นี่นี่ดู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 
อ่าครับครับ
ดูดูดู
แปด
12นักษัตรนี่เราก็มีนะครับ
แบท
โอเค
คีหนึ่ง
ครับอะไรครับว่ามา
ศึก12นักษัตรไง
หนึ่ง
ไม่มีมังงะ
สอง
ยกเลิกฮิวหนึ่ง
แล้วมาเป็นปามาเป็นเอิร์ธบาเรีย
ดับเบิล
12นักษัตรนี่
นั่นมีดับเบิลปะ
ไม่มี
การ์ตูนที่มี12นักษัตรนี่เยอะมากเลย
ก็บัดดี้ไฟไง
สอง
ใช่ครับ การชื่อไง
original
ยกเลิกโปโตบาเรีย
ประตูสู่ดวงดาว
อุ้ยใครตั้งชื่อ skill วะ
<laughs>
เขาพูดไงนะพี่เบียวชิบหายโดนจะได้แล้วผมแล้วพวกเนี้ย
โดน โดนโดน
ไอลิฟอีกแล้ว
โดนเงี้ย
เดี๋ยวกันนะนี่
เนี่ยเดี๋ยวไปงานเนี่ยไม่รอดแล้วโดนแล้วเนี่ย
จวนหนึ่ง
ไม่รอดแล้ว
เขาหมาย
ลงจาก
ใครตั้งชื่อ
ถึงไอลิฟ
มือจวนหนึ่ง
skill วะ
โอเค
หนึ่ง
คนนั่งคนตั้งก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ผ่าน
ได้ครับโจ
ฝากไปขออะไรสักนักวาดด้วย
ชาร์จโจ
เขาน่าจะให้รู้ตะกั่วไง แล้วก็พูดแล้วก็แซวเขาซะเยอะด้วยสิ
ขวดไปเป้า นี่เกครับ
แล้วมาเป็น
ครับ
ไอ
ปืนนะ
หนึ่งเลือด
ลิฟนะครับไอลิฟนะครับ
เฮ้ยอะไรอะไรวะ
บอกชื่อเลย
บอกงี้ผมก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ไอลีฟอีกแล้ว
เดี๋ยวเครียดครับ
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง
อะไรดัง เดี๋ยวไปงานแล้วดังเลยโดนเลยอ่ะ
ไม่งั้นแล้วดัง
อ้าวตีแล้วเหรอ
โอ
เราตะโก
ยังดูก่อน
้ข้างนอกโอ้โห
นเรียกชื่อแต่หน้างานเลย
เออแบบเฮ้ยรีบพูดเลยวะ
ใครรีบวะ
มาถึงนี้
ใครชื่อลิฟ
หนึ่งเกต
หนึ่ง
ไปชิลิป
โอ้
เกตจากเบิล
ได้ดับเบิล
โอเคโอเค
หนึ่งเกตได้ double attack
โอเคครับ
กูเห็นคลิปจาก
อ้วน
ชื่ออะไร
โซโลอะ
โอ้
ไปดู
อย่าเพิ่งพูดอะไร ที่มันเสี่ยงการ spoil เราก็เสียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มี
ขอ
มันมาดูการ์ดแล้วโดน
คอสไนท์
spoil ได้ยังไงวะ
เดี๋ยวย้อนมาหนึ่ง
เฮ้ยจังหวะนี้
โอ้
ถ้า คอนั้นนับเป็นเชนไหม มันนับไหม
เช็คแดง
อ่าไม่นะใช่ไหม
เฮ้ยไม่มันเป็นคอนไน EX อะ
คอนไนเอ็กเป็น
ก็ใช้จากมือได้ใช่ไหม
ห้ามยกเลิก
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หรอใช่ไหม
ก็
มันห้ามยก
มันใช้จากมือได้ใช่ไหม
อ๋อคอร์ไนเอ็กคือใช้จากมือได้
ใช่จะใช่
อ๋อคือเมื่อกี้คือใช้จาก
ใช่ใช่
เรานำกราฟเมนู
มือ
คอ
มันต้องไม่ผมไม่รู้อะ
เออขอแบบ
โอเคโอเคโอเค
มาคอนไนได้ไหมถ้าจากสนามอะ
ได้เขาเป็นคอนไน
เรานำกราฟ
โอ้โทษที
ใช่
คิดว่ามันจะขึ้น
คอนไนได้
ขึ้น
สีแดงอะถ้าจะไม่มีสีแดง พวก skill สีแดงขึ้น chain หมดยกเว้น counter attack
โอเคโอเคเอาเลยไม่ทำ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 
เคาน์เตอร์ไม่ได้
เดี๋ยวผิดก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์
ไม่ผิดหรอกผมเก่ง
ไม่ผิด
เดี๋ยวผิดก็คอมเมนต์
คอมเมนต์กันมานะครับ
ใครว่าผมมั่ว ก็ว่าต่อไป
ไอรีบนะไอรีบนะ
เอาเยอะ
ไอรีบไอรีบไอรีบ
อีกอันหนึ่งที่เคาน์เตอร์ไม่ได้คือ double attack
อ่ะ battle
พวก attack อะ
ที่เทค
X attack
ฮิตเทคฮิตมอนใช่ไหม
ไม่
ไม่เอ็นดีจะมี
เลือดนี่หว่า
มีอะไรมีอะไรโกลิเตอร์
ไม่มุฟ
คอร์สด้วย
ไม่ move ใช่ไหม
เฮ้ย
อือหือ
อะไรเท่าไหร่นะตีห้าหกทีอ่ะ
ยังไม่ถึงไหนให้ตีเข้าทีซะละ
ว่าไงว่าไง
อยู่เข้า
เฮ้ยนั่งคิดก่อนสักชั่วโมงเช็คเรื่อยๆเว้ย
เรื่อยๆเรื่อย
ไอเดียวไอรีเวีย
ซัดด้วยปืนใหญ่นีโอ
ที่ชาร์จหนึ่ง gauge
ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
ๆฮิตมอนหรือฮิตคน
ของยากนะ
มันบอกไม่ฮิต
ฮิตอะไรก็ได้ใช่ไหม
มาโจมตีคู่แข่งฮิต
คู่แข่งคืออะไรครับ ให้ทาย
คู่แข่งคือใครวะ
พลังชีวิตไง
เอ้ยน่ารักที่สุดเลยไม่รู้มันบอก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็พลังชีวิตไงก็คู่แข่งก็คือพลังชีวิตไง
คู่แข่งฮิต
เอาปืนไปตบหน้า
อยากให้เลยอะ
อยากอ่านก็เมื่อกี้
วันฮาโลวีน
เอาเลย
แล้วปามาเป็นวันฮาโลวีนยังไม่ถึงเลยมาได้ไงวะ
ย้ายเปล่า อย่าเปล่านะ
โอเค
โอเค
การละการละ
มาจากไหนวะ
การละ
แล้วมาจบการโจมตี
อืม
อีก30 วัน
ใช้ดีไหมใช้ดีไหม
วัน
ใช้ดีไหม
ลองถาม
ใช่เลยใช่เลย
ทิ้งไปเถอะทิ้งจั่ว
ไม่จำเป็นหรอก
ทิ้งจั่วครับเทคของปืนนีโออาร์มสตรอง
ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
เล่นของยากเหมือนกันนะ
เลยโอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สามคิ
คนเหมือนอะ
อยากรู้ถ้าคุณอยากรู้คือเรื่องอะไรไป search เอา
เกตอยู่
คิวสองเลย
แล้วจ่ายหนึ่ง gauge ฮิวสอง
ลุกด้วย double
เทคอะไรอะเทคอะไรอะ
เทคของตัวนี้
เทคไอตัวนั้นอะเออ
เทคของทับกุปี้
ทาโกปี้
วันฟอร์เธอ
ทาโกปี้หนึ่งสองสาม
เฮ้ยใจเย็น
เตะ
โอ้
เอาตีเลือดเลยก็ได้
รับ
มาเลย
รับด้วยชีวิตแล้ว
รอ
อะไรอะ
นี่มาแล้ว
จิ้มเอามัช
How much กี่บาท
X2 พี่พงษ์ไม่มี
เอามัช
X2
บวก10,000
โบเน็ต
ไม่มีไม่มี
คอไฮนอต
เฮ้ยหมูป่าอะคาเดมี่
โอ้อะไรวะ
อย่างเลย
ร้องทำไมวะ
มาทุกอย่างเลย
ทำไมวะ
ให้มันดูแบบ
อยู่ๆก็ร้อง
ดูอึ้งอ่ะดูอึ้ง
เปลี่ยนอะไรก็ไม่หมด
แบท
โอเค
แบทแมน
มือ
ข้างเขา
เดินไปเดียว
กิ
กี่เดียว
ขีเดียวครับกระต่ายหมายจันทร์
ยืน
ยืน6,000
อ่ะตีตีตี
แล้วลิงก์ตีไปครับ
นี่ตีใคร
นี่นี่นี่
เอ้ยตีข้างเลย
ตีหมู
ขอหนึ่งเกตตีฮิต
เอ้ย
เอาไป
ตีฮิตขอหนึ่งไก่
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน
อ้าวอ้าว
มีไม่
ถึงกับชักใส่เลยทีเดียว
ชักอะไรครับ
แล้วก็ขอหนึ่งเกตใช่ปะ
ประตูสู่ดวงดาว
เฮ้ย
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวโดน <laughs> พูดแล้วเดี๋ยวโดน
โอ
รอบนี้น่าจะโดนแล้ว
้
รอบจะพูดอีกน่าจะโดนแล้วล่ะ
ว้าว
ใครตั้งชื่อวะ
ลงจากมือจวนหนึ่ง
ไอรีบแล้ว
เยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยอะไรยังไม่พูดอะไรเลย
ยังไม่ได้พูดเลยผมจะบอกว่าเยี่ยมมากชื่อเป็นชื่อที่เท่
ตีนี่ตีแจ็ค
โซกัส
สุด
มากเลยครับ
ตีฮิตเจ็บลุกแจ็ค
ยอดเลยครับผมไม่กล้าพูดในงานเลย
ยังตีอยู่ครับตรงนี้
วันฟอเทิร์นใช่ไหม
ไอตา
ฮะ
วันฟอเทิร์นใช่ไหม
ใช่แจ็ค
แล้วตีมาเป็นไปลู่ครับลู่ตูดเลย
เฮ้ยไอโน่
ไอตาครับ
ไม่รู้
ไอโน่รู้ตื่น
ไอโน่นะ
มันดูดิ
ยังไงก็ตาหนึ่งเกตยกเลิก
ดูมายัง
โซ
ดูดิมาเปล่า
ไม่ มาวันนี้ไม่มา
สองขี
สองกิ
โอ้
วิ่งอยู่มั้ง
Final Phase
มีการบอกว่า
เฮ้ย
มีบอกว่า Final Phase นะครับ
บึ้มแจ็ค
บึ้มแจ็ค
อืม
บึ้มแจ็คครับ
เฮ้ย
ดับเบิล
แจ็คเป็นคาวบอยครับตรงนี้
ตา
เออ
แต่ตรงนี้แจ็คเป็นอะไร
เป็น
เป็น
DCI แล้วจริงป่ะเนี่ย
มังกร
แจ็คเป็นอาหวัง
เฮ้ย เอาหวังชื่อเต็มอะไรหวังเด้าเจ้า
เย่จบแล้ว
พี่บอลยืมดาจิวหน่อยพี่
โอ้ย
มาแล้ว
มา
ยังไม่ทันจบเลย
อะไรวะ
มาปุ๊บยาจีเวลเลย
โอ้ ลืม
ดาจิเวล
เอา
แล้วลูก
มาแล้วล่ะ
มาแล้วลู
ผู้ชนะยินดีด้วย
ครับ
ตู
ครับเย้
ผมครับผมครับ
เอาเดี๋ยวฝาก
ผู้ชายคือไอ้ภูใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขอชื่อท่าอันนี้อีกทีเอามาร์ท
ประตูสู่ดวงดาว
เออ
ใครตั้งชื่อ skill วะ
เอาฝากไว้ครับนะครับตอนนี้ที่ร้านหนึ่งมีปัญหาเนื่องจาก
เบียวชิบหายไม่ ครับ
นี่ดูกล้องนี่
โดนจำกัด สินค้านะครับ
ไอลิฟ
แต่ไม่เป็นไรยังสามารถซื้อได้อยู่นะเราเปิดร้าน2ด้วยสินค้าเราทยอยลงเพิ่มเลยนะ
โดนแล้วล่ะ
เอ้ย
ครับลิงก์อยู่ที่
โปรคลิปนะโปรคลิปโปรคลิป
คำอธิบายใต้คลิปนะครับนะ
เขาเล่นอะไรกันนะ
โปรคลิป
อ่ะครับผมโอเคเดี๋ยวย้ำให้ครับ
เล่นอะไรกัน บังขายขายถั่ว
<laughs> เท่านี้เดี๋ยวทำให้ทุกคนเลย โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ไปดิ
สวัสดี